ครึ่งทาง
我帮你看，我
嗯
ครึ่งทาง
怎么我这是干嘛？
นี่สถานีถึงแล้วนี่
嗯，马上就到了终点站。
ก็ครึ่งทางเดี๋ยวจะต้องขึ้นรถไปอีก
นั่งรถไปอีกอะ
我偷了三下。
ใช่ ถึงกระเช้าสถานีกระเช้าสถานีแรกแล้วก็จะมี
对啊，要到了。抓紧时间下车哦。
เอ่อรถ รถไปส่งอีก
มดเนี่ย
ข้างหลัง
还爬山顶儿，你还去？都已经到山顶儿了。
哦，姑妈，姑妈比我们
อืม 哎呀，刚才把门给我开了，然后
先比我们走好多路了。
你看这身上沾
梆一声。
他妈那边看山
的什么啊？饭是吧？
นี่นึกว่าไม่เห็นหิมะ
上是不是？
เพราะว่า
没事，我们后头。
มันก็เที่ยงแล้วเนาะ
哇，那边雪山。
嗯，你用英用英文来形容他们树上像穿上了什么？
โอ้โห โอ้โห
哇，
นี่ถ้าเช้าเช้าๆมานี่สงสัยไม่เห็น
厚厚的衣服。
什么衣服啊？
其实这还没有到，我要。
ไม่เห็นใบ
ห้าพันสามร้อยประมาณ
ไม่กลัวใครทั้งนั้น
ประมาณห้าพันสามร้อยกว่าเมตรนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ระดับสามพันกว่า
สามพัน ครับ
ตอนนี้เราจะไปแบบสุดยอดเลย
ครับ
อืม
มา
แล้วเราก็จะมาแล้วก็มาให้สุดเนาะ
มาแล้วต้องให้มันสุดๆไปเลย
อ่าคนนี้เข้าฟรีอีก
คนนี้ คนนี้เป็นคนพิเศษ เข้าฟรี
ใครอายุ หกสิบขึ้นไปนะครับเข้าฟรีได้เลยครับ
อืม น่ามานะ เพราะมีแต่คนแก่กับเด็กนะ
ไม่ ไม่ว่าจะอยู่
เยอะที่สุด
ประเทศไหนมาฟรีได้นะครับถ้าอายุหกสิบขึ้นไป
อืม
นี่ก็จะรอหกสิบแล้วก็จะมาฟรีต่อ